สวัสดีครับ วันนี้ลุงเอกทอดลูกชิ้นเอ็นกรอบแม่กำไรครับ เป็นลูกชิ้นชื่อดังของอำเภอขุนหาญนะครับ ถ้าทอดไปแล้วมันจะ มีลักษณะกรอบมาก เป็นลูกชิ้นเนื้อวัวแท้นะครับ ไม่ผสมอะไรใดๆทั้งสิ้น ขณะนี้เวลา6 โมงกว่าครับจะทอดกินตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ เทลงไปครับเทลงไปครับ น้ำจิ้มรสเด็ดของยายรส มาดูต่อครับ ลุงเอกเนี่ยเริ่มไหม้เริ่มเกรียมแล้วนะครับเนี่ย ลุงเอกชอบไหม้เกรียมๆนิดๆ มันจะเป็นลักษณะกรอบนอกนุ่มในนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว มาครับลูกชิ้น ลักษณะจะกรอบนอกนุ่มในนะครับแกะดูครับเนี่ย เปลือกจะกรอบมากครับ ลองชิมดูครับ กับลูกชิ้นเอ็นแม่กำไร น้ำจิ้มยั่วๆเลยครับพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในครับเนี่ย น้ำจิ้มเหนียวๆหนึบๆครับ ลุยครับ สุดยอดครับ